ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ สมเด็จรวงข้าวนะครับ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด ปีสองห้าสองเก้านะครับ พระทันตัวหลวงพ่อคง สมเด็จรวงข้าว หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาท <coughs> พุทโธน้อยนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ วัดสารนาถนะ พระหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมปลุกเสก มีมวลสารเก่าของคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งจะมีตอใต้ฐาน ออกที่วัดสารนาถ มวลสารเก่าของพุทโธน้อยของคุณแม่ทันตัวผสมนะครับ รุ่นนี้ เอาเก้าเอ้ย เดี๋ยวนะ เอาพันหนึ่งนะฮะหนึ่งพันบาท ครับหนึ่งพันบาท ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งพันบาท จำทุน ไม่ค่อยได้ เหรียญเสมาประธานพรนะครับ ซีน เอ่อ ซองเดิมนะครับ เสมาประธานพร ซองเดิมปีสามหก สวยแชมป์นะครับ อยู่ในซอง เคยขายถึงเจ็ดร้อยนะ เคยขายเนี่ย ตอนพีคเนี่ย เอาสี่ร้อยนะ วันนี้เอาสี่ร้อยบาท เหรียญเก่านะครับ เหรียญเก่า สองสี่กว่าแน่นอนนะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ เช่ามานาน เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท นี่ก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้รู้สึกว่าน่าจะ แพงนะ ผม เท่าจำไม่ค่อยได้นะ เอาหกร้อยแล้วกันนะ เอาหกร้อย ห้ากับหก เหรียญ อาจารย์นกนะครับ เหรียญอาจารย์นก กล้องก็ไม่ค่อยจับเลยเนาะ อาจารย์นก วัดเขาบังเหยนะครับ ปีสี่หนึ่ง เอาสามร้อยแล้วกันนะครับ สามร้อยเสมา อาจารย์นก รูปถ่ายครูบาอินโตห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทครูบาอินโต รูปถ่าย นี่ก็เล่นกันเป็นเกือบพันนะครับพื้นที่ ล็อกเก็ต หลวงพ่อเมียนนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเมียน สี่ร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเมียน โพกบเจ้า สี่ร้อย รูปถ่ายแววนกยุงนะครับ ของเอ่อหลวงพ่อเดิมนะครับ สองหน้า สองสี่เก้าเจ็ด ทันตัวนะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยจะ จืดหน่อยนะฮะ เอาเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยบาท ภาพผ่านกาลเวลานะครับ ปิดตาวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับชำรุดด้านบน เอาแค่สามร้อยนะครับสามร้อยบาท ไว้ศึกษาเนื้อได้นะครับ ตาวัดปราสาทเอาสามร้อย เหรียญหลวงพ่อผางนะครับเหรียญเปิดโรงพยาบาลเอาสี่ร้อยนะครับพิมพ์ใหญ่ สวยๆเลยนะครับแต่พระแกบล็อกสวยมาก หลวงพ่อผาง สี่ร้อยบาท เหรียญ สร้างชาตินะครับสร้างชาติหลวงพ่อเดิมร่วมเสกนะครับ สามร้อยบาทนะครับสร้างชาติสามร้อย พระหยกหินแกะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับสี่ร้อยบาท แกะจากพระองค์ใหญ่นะสี่ร้อยบาท พระล่วงดอยสุเทพนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โตปลุกเสกนะครับสวยแชมป์โลกนะครับ พระล่วงดอยสุเทพ ด้านหลังนี่เว้าหล่อไม่ติดนิดนึงนะครับ รีดมาไม่ติด แต่พระเนี่ยสวยมากด้านหลัง ด้านหลังนี่คือด้านหน้านี่ติดเต็มนะครับ เหมือนรีดโลหะไม่ไม่สุดนะครับ ไม่เต็มแผ่น เอาห้าร้อยนะครับสวยแชมป์จมูกโด่งผิวประหลอดไม่ค่อยเจอนะห้าร้อยบาท ปู่ฤาษีนะครับรูปหล่อปู่ฤาษี อ่านว่าอะไรเนี่ย ปู่ฤาษีเก่าแล้วกันนะเอาห้าร้อยบาทนะครับยังไม่ได้ดูข้อมูล แต่เก่ามากน่าจะเป็นเนื้อ ตะกั่วอาบทองแดงนะ ดูจากสีแล้ว ใช่นะครับตะกั่วอาบทองแดงเอาห้าร้อย เหรียญในหลวงสี่รอบนะครับในหลวงสี่รอบ ในหลวงสี่รอบเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทพปล พระภูธราวดีอาจารย์นำปีศูนย์หกนะครับ อาจารย์นำวัดดอนศาลาปีศูนย์หก เนี่ยพระเก่าน่าใช้นะครับของอาจารย์นำเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท มีค่าปวก สมเด็จหลังหนุมานนะครับองค์นี้เป็น ของแรนะครับ เนื้อชานหมากหลวงปู่หนูทุ่งแหลมนะครับเป็น เนื้อหายากนะครับเนื้อชานหมาก เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท เป็นเนื้อชั้นมากนะครับแต่พระสวยมากนะ หนึ่งพันบาท เหรียญหลวงปู่กาหลงนะครับหลังยัน หมูหมูพลิกแผ่นดินนะครับห้าร้อยบาท หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว หลวงพ่อเละนะวัดอเลกันตันนะครับมาเลเซียนะครับหลวงพ่อเละ ปีศูนย์ห้าหรือศูนย์หกนี่นะครับเป็นทรงเตารีดนะครับ พระดัง พื้นที่เล่นกันนะของมาเลเซียนะครับหลวงพ่อเละ เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท กิ่งพุทธกวัก หลวงพ่อแฉ่งนะครับแปดร้อยบาท กิ่งพุทธกวักหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง กิ่งนะฮะแปดร้อยบาท หลวงปู่ทวด กีบบัวนะครับกีบบัวหลวงปู่ทวด เนื้อฝาบาทเอาสี่ร้อยบาทนะครับรอสอสองร้อย สี่ร้อยบาทเนื้อฝาบาท พระธาตุพนมนะครับบล็อกผู้ว่านะปีสองห้าหนึ่งแปด เอาพันหนึ่งแล้วกันนะเอาพันหนึ่ง ยอมแล้วนะครับไม่ค่อยมีคนรู้จักเอาหนึ่งพันบาท เหรียญหลวงพ่อโสธรปีศูนย์เก้านะครับปีศูนย์เก้าเนื้ออัลปาก้า เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อโอดสองเหรียญแล้วก็สมเด็จ หลังดอนเจดีนะครับหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสก สามองค์เนี่ยเอาหกร้อยนะครับหกร้อยบาท นะ แล้วก็มีพระกล่องเป็น เหรียญหลวงพ่อชื้นวัดยันเสนนะครับเป็น เป็นเนื้อลูกแก้วนะครับเป็นเนื้อลูกแก้วแต่เป็นเนื้อโลหะนะแต่เขาเรียกว่าเนื้อลูกแก้วไม่รู้ว่าเป็นสูตรของทางหลวงพ่อเขาหรือเปล่านะครับเนื้อลูกแก้ว เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท หลวงพ่อเมี้ยน นะครับวัดโพกบเจ้าเนื้อนวะนั่งพานเจ็ดร้อย นั่งพานเจ็ดร้อยบาทหลอนกล่อง รูปหล่อพระกิ่งยอดธงหลวงพ่อลำไย วัดทุ่งลาดย่าจังหวัดกาญนะครับ ดูหุ่นแล้วน่าจะเป็นเนื้อนวะนะฮะ แล้วสวยมากนะเนี่ยเนี่ยสวยมากนะครับออกแบบสวยมาก เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท นวะแน่นอนนะครับผิวทรงนี้นะครับ วรรณะเป็นนวะแน่นอน ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ร้อยแปดปี ปีสามเจ็ด ตาร้อยแปดปีปีสามเจ็ด ออกไหมเนี่ย ปิดตาร้อยแปดปี จะดูตะกรุดนะครับตะกรุด ตะกรุดด้านล่าง อ่ะมาแล้วนะครับโอ้โห ไม่ได้ อยู่ในซอง อ๋อมาแล้วนะครับตะกรุด ร้อยแปดปีนะครับหลวงปู่โตร้อยแปดปีวัดประดู่ฉิมพี นะตามนี้นะครับเอาสี่ร้อยบาท นะสี่ร้อยบาท โหนอนกล่องแบบ ไม่เคยแกะมาเลยแต่เนื้อแข็งนะเนื้อแกร่ง เนื้อแกร่งมาก ปิดตาหลวงปู่โตร้อยแปดปีสี่ร้อยบาท กล่องเขานี่แข็งโป๊กเลย สี่ร้อยบาท แล้วก็ฤาษีฤาษีหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมปีสี่สองนะครับ เนื้อโลหะ เอาสี่ร้อยเท่ากันนะครับสี่ร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ สวัสดีครับ